ตื่นกันขึ้นมาตอนเช้ามดขึ้นตาแล้วพี่ลองนึกสภาพเราลืมตากลางดึกลืมมาแล้วเห็นห้อยอยู่
อื้อหือ พี่ทำไมเราต้องมานั่งนอนคุยอะไรกันแบบนี้ด้วยครับ
มันเป็นสถานที่จริงที่ว่าเราเคยอยู่นอนคุยกันแบบนี้แหละพอเวลามีเรื่องอะไรคุยกันก็คุยกันแบบนี้นอนมองหน้าคุยกันมั่งนั่งคุยมั่งแต่ส่วนมากนอนคุยมันสบายไง
แล้วเรื่องที่พี่จะ เล่าให้ผมฟังวันนี้มันเป็นยังไงพี่
เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะ มันก็มีเยอะแหละแต่เอาเรื่องนี้ดีฟาเพราะว่าเราเคยอยู่อย่างห้องเนี้ยเราเคยอยู่ ห้องนี้มันจะเป็นซอยจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเราไม่เอ่ยชื่อเขาแหละเขาหักเหล้าพอเข้ามาอยู่เนี่ยอยากอยากกินแต่เหล้าพูดใครพูดอะไรก็ไม่ฟังพอเวลาเขาไปไหนกันมันก็อยู่คนเดียว
อืมครับ
คือไม่เข้ากับใครอ่ะเหมือนเป็นคนบ้าคนหนึ่งแหละเพราะว่าเขาติดเหล้าไงพออยู่ๆไปอยู่ไปคนก็ต้องคอยตามหาสมมติเขาขึ้นเขาขึ้นนอนกันข้างบนแล้วมันไม่ยอมขึ้นคนเดียวมันก็โดนโดนทุบมั่งโดนอะไรมั่ง ตามภาษาลูกผู้ชายพูดไม่ฟังอะไรก็โดน
เกเรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ พอโดนมากๆเขาให้มันเริ่มแย่พอมันเริ่มแย่ตอนนั้นผมก็อยู่ซอยแล้ว ผมนอนอยู่บนซอยแล้วอยู่ก็มีเพื่อนอยู่กันหลายคนแหละพอขึ้นมาอยู่ซอยมันก็มายุ่งบนซอยอีกพูดอะไรก็ไม่ฟังห้ามอย่างงุ้นทำอย่างนี้
ในซอยนี่มันเป็นยังไงพี่
มันก็เป็นห้องมืดๆแบบนี้ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรให้แต่มันวังเวง
อืม
บนซอยมันวังเวง
ขังเดี่ยวอย่างนี้พูดได้ไหม
ใช่ใช่ใช่เหมือนขังเดียวแบบนี้แต่ว่าก็อยู่กันไม่กี่คนหรอกมีคนนั้นขึ้นมาพออยู่ๆไปมันยุ่งมันยุ่งก็จับผูกกันมั่งอะไรกันมั่ง ผูกวันไหนมันดีมันก็ดีวันไหนมันไม่ดีมันก็ยุ่งยุ่งมากก็ทุบมั่งอะไรมั่งแต่เราไม่ค่อยได้ทำมันหรอกมันก็แย่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะมีอยู่คืนนอนกันนี่แหละมันไม่ยอมนอนผมต้องทำกันไงไหม
ยังไงพี่
ผูกเชือกใส่แขนผูกแขนสองข้างแล้วก็ขึงไว้
โอ้
พันเนี้ยถึงจะได้นอนรับกันไม่งั้นมันไม่ยอมนอนมันเดินยุ่งอยู่แล้วห้องซอยมันน้อยเดียวอะมีอยู่วันตื่นกันขึ้นมาตอนเช้ามดขึ้นตาแล้วพี่คิดว่าอะไรมันจะเกิดมดขึ้นตาแล้วอะ
เสียชีวิต
ใช่แล้วก็พออยู่ๆไปก็พอลงพออะไรอยู่ๆไปก็ผมเคยเห็นนะว่าตื่นมากลางดึกคนเนี้ย ในซอยมันเปิดไฟได้ดวงเดียวจริงๆเปิดไฟเปิดไฟได้ดวงแต่ว่าเราลืมตากลางดึกอะพี่ลองนึกสภาพเราลืมตากลางดึกคนนี้ลืมมาแล้วเห็นห้อยอยู่อะ
อื้อหือ
ก็เหมือนตอนผูกแหละง่ายๆคือว่าร่างกายไม่ไหวแล้วก็เห็นบ่อยความรู้สึกเราอยู่ข้างในอะแล้วพอเราลืมตามาเหมือนกับเห็นมันอะแต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันตุยไปแล้วเอามันลงไปหลายวันแล้วอะไรพวกนี้บรรยากาศมันใช่อะเรื่องห้องอื่นก็มีไอ้เนี่ยผมอยู่มาผมเจอมาไง
แล้วห้องห้องในซอยของพี่ที่พี่อยู่ก็คืออยู่กันกี่คนนะฮะตอนนั้น
ช่วง ตอนนั้นอยู่กัน ไม่ถึงสิบคนนะ
ได้ออกไปข้างนอกบ้างไหมฮะเป็นเวลาเวลากี่เดือนกี่วันอะไรเงี้ยฮะ
อยู่กันเป็นปี
อยู่ในห้องนั้นนะฮะ
ใช่จะมีเวลาออกมาห้องใหญ่มั่งก็ช่วงเช้าหน่อยเอาถังเมมาทิ้ง
แล้วพี่คนที่เสียชีวิตที่พี่มัดมือเขาอะฮะไม่ให้เขาดื้อฮะ
ตอน ใช่ตอน
เขาก็มาทุกวันเลยฮะ
เป็นบางวัน
การมาหาของพี่เขาแบบอันนี้พี่แบบโอ้โหหลอนพี่มากเลยมีเรื่อง
หลอนแต่ว่าแต่ว่าเราไม่เราไม่บอกใครไงในสถานที่นี้มันมันมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยบอกใครให้ใครเขาฟังแค่นั้นแหละอย่างว่าจิตอ่อนจิตอ่อนก็เจอบ่อยหน่อยแต่ว่าส่วนมากผมตื่นกลางดึกกว่านี้เรานอนทั้งวันแล้วพอกลางคืนดิ้นหน่อยก็ตื่นพอลืมตามาเจอแวบเราก็หลับตาต่อ
อืม อ๋อ
มันเนี้ย
ไม่กลัวแล้ว
มันมันชินยิบแล้วเลย
ชินกับผีเนี่ยนะพี่
ใช่พอเห็นนะอย่างว่าสมมติว่าเรามองลงไปข้างล่างมันเนี้ยกลางดึกเรามองลงไปข้างล่างเราเจอชุดขาวเดินอยู่ข้างล่างมันเนี่ย มันมีมันมีจริง
โอ้ย
ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมเชื่อนะที่นี้ผมเชื่อ
ฮะโอ้ยเหงื่อแตกเลยพี่
ใช่พี่อย่างว่านอนกลางคืนเนี่ยอย่างถ้าพี่ร้อนพี่ก็ต้องตื่นถูกไหม
ครับ
แล้วพี่หลับๆอยู่เนี่ยพี่ลืมตามาห้อยอยู่ข้างหน้าพี่ก็ซอยมันแค่หน่อยเดียว
ตอนนี้เขาจะออกมาป่ะฮะ
ไม่แน่นะพี่ห้องอื่นก็มีนะไม่ใช่ห้องซอยซีแต่ว่าคนส่วนมากที่เห็นจะเห็นซอยซี
ครับก็คือที่ตรงนี้เนี่ยแหละฮะ
ใช่ที่เรานอนกันอยู่นี่แหละเรากลัวเราก็ออกไปไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้ เราทำเฉยลืมตามาก็ตกใจแล้วปกติลืมตามันจะมีแต่ลูกกรงนะลืมตามาเจอห้อยอยู่กลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหม
เหงื่อแตก <laughs> ก็
อย่าลบหลู่ดีฟาในเนี้ย
ก็ถือว่าว่าผมมาขอฟังเรื่องราวจากพี่เอาไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับเป็นเรื่องเล่าในข้างในที่ข้างนอกอาจจะหาฟังได้ไม่ไม่ง่ายนะ
ข้างใน ไม่ได้ใช่
โหพี่เมื่อกี้นอนเมื่อย
นี่แหละต้องนั่งมั่งนอนมั่งนี่มันจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือจะแถม
ใช่ครับจะแถมให้เนี่ยมันต้องเล่าพี่ซอยสี่เนี่ยมันมันของจริงแล้วก็เคยมีงวดที่แล้ว มาต่อไฟกันต่อไฟหมดทุกห้องติดหมดยกเว้นซอยสี่
ครับ
ต่อยังไงก็ต่อไม่ติดหลอดไฟเปลี่ยนใหม่แล้วสายไฟเปลี่ยนใหม่แล้วต่อไงก็ต่อไม่ติดทำไงรู้ไหม
อืม
จุดธูปขอติดเลย
ตามปกติต่อมาตามระบบทุกอย่าง
ใช่ ใช่ต่อเปลี่ยนสายแล้วเปลี่ยนหลอดแล้วอะไรต่อไงก็ต่อไม่ติดต้องจุดธูปบอกเขาขอเขาขออนุญาตเขาแล้วเนี่ยพอติดให้มันก็ทีนี้แหละมีคนมาอีกจะไขประตูเข้าไปไขไม่ออก
อืม
ตู้ไขไงก็ไขไม่ออก
แล้วทำไงถึงถึงไขออกครับต้องขออนุญาต
ข้อเขาของเขาแรงจริง
ถ้ากับว่านอกนอกจากเอ่อที่เรานอนคุยกันเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ผมฟังก็ยังมีคนที่เขาอยู่ในห้องนั้น
ๆใช่
ที่เป็นสิ่งที่ลี้ลับ
ใช่
อีกมากมาย
ใช่
บรรยากาศในห้องนั้นนะพี่ในห้องซอยสี่ตอนเวลากลางวันกับกลางคืนนี่มันมีความวังเวงแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันกลางคืนมันเงียบมันเงียบ
มองเห็นหน้ากันอย่างนี้ไหม
เห็นเห็นเห็นเปิดไฟเห็นหน้าแต่ว่าวันนั้นมันเปิดพอเราเราลืมตามากลางดึกมันเห็นเห็นว่าเขาตุยแล้ว
พี่ก้าเมื่อกี้ที่เราขัดกันแล้วใช่ไหมครับแล้วมีน้องทีมงานผมคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนเขามา set up ไฟเนี่ยครับมือถือในกระเป๋าเขาอยู่ๆก็เสียงลั่นเป็นเสียงของซิริครับพูดว่าขวัญเอ้ยขวัญมา โหขนลุก
ใช่แสดงว่า
จริงจริงๆมัน
ผมว่าแสดงว่าเขาเขามาแล้วเนี่ยพี่ทีมงานน่าจะเจอแล้วแหละน่าจะโดนแล้วแหละควันไว้ประมาณนี้เขาอาจจะมาปอบพี่เขาหรือไม่ก็ปอบพี่
ไม่ต้องกลัวนะ อย่างนี้เหรอพี่
ใช่เพราะว่าเราก็ขออนุญาตเขาแล้วผมยิ่งพูดคนมันก็ยิ่งลุกอ่ะ
พี่ๆที่อยู่ที่นี่น่าจะมาแบบปลอบว่าเออไม่เป็นไรนะพวกเอง
ใช่น่าจะมาปอบอ่าเราไม่ได้มาลบหลู่นะ
ขวัญเอยขวัญมา
ใช่
ขวัญเอยขวัญมา
ใช่ใช่เสียงนี้ได้ไหม
อืมใช่
เสียงนี้เลยเสียงนี้เลย
ใช่เสียงนี้ไหม เสียงซิริอะพี่มันมาจากโทรศัพท์
เสียงแบบนี้นะ แต่ตอนแรกผมไม่ได้เปิดลองกดตรงเนี้ย
ขวัญเอยขวัญมา
คือมันจะมันจะอ่านเองไม่ได้มันต้องมีคนพิมพ์ก่อน
ขวัญเอยขวัญมา
มันต้องมันต้องพิมพ์ป้อนก่อน
เหมือนว่าโทรศัพท์มันอ่านเอง
ซึ่งโทรศัพท์ผมอะแม่งดัง
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าเกง
แสดงแสดงว่าพี่โดนแล้วแหละเขาน่าจะมาปอบพี่แหละแต่ว่าเขาไม่ได้มาร้ายกับเรา
ดังเลย
อืม
เราก็ไม่ร้ายกับเขา
ครับขอบคุณนะครับ
ก็ขอ ผมก็ขออนุญาตแล้วนะ
ขออนุญาตครับโอเคครับพี่กาขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ